บนโลกใบนี้มีอาหารคาวหวานมากมายหลายประเภทอาหารจีนนี่เป็นอาหารที่ฮิตฮอตกันมาก ในมือผมคือถังหูลู่
อุ้ยน่ากินน่ะ
พี่ก๊อฟก็เคยเห็นใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่อร่อยมากโอ้ โอ้ยกรอบ มันไม่กรอบวะ
น้ำตามันไปไหนวะ แต่นี่มันธรรมดาเกินไปสำหรับ BOSS YELLOW หางหูลู่ที่บอสจะมาทำวันนี้ หางหูลู่อาหารคา
เย
ว
โด มันจะเป็นยังไงวะบอส
ต้นคลิปบอสบอกไว้แล้วว่าบอสจะมาทำถังหูลู่อาหารคาว
อยากรู้ว่าเป็นยังไงอ่ะ
มาดูถังหูลู่ของเรามีอะไรบ้างปลาหมึกย่าง
หมูกรอบทอดมันทอดหอมทอดไก่ทอดทอดทอดอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
เลย
อันนี้ไม่ได้ทอดปะ
อันนี้เป็นซูชิถังหูลู่เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นของหวานที่มันแพงนะ
ใช่แต่ราคามันถูกนะต้นทุนถูก
ผมไม่รู้ว่าทำไมมันแพง ต้นทุนอ่ะถูกแต่ว่าราคามันแพงคือที่เกาหลีอ่ะไม้เดียวอ่ะประมาณ120
ใช่ โหแพงเกิน
ใช่ประมาณ120เลยแพงมากที่ไทยเรา1ไม้อย่างเงี้ย40 บาท30 บาท
30 บาทก็ถือว่าแพงนะ
แพง สูตรของมันอ่ะง่ายมากน้ำ1 ลิตรน้ำตาล4 กิโลวันนี้โอ้โห
โหเยอะ
เตรียมมาพร้อมโอเคเราไปดูวิธีทำโอเคเราไปดูวิธีการทำกันเลย เปิดแก๊ส We got five ไฟดูดมือ
เฮ้ยอย่าเอามือไปใกล้เหล็กดิ
ดูทรมานเนาะ
ดูยากอะให้พี่จุดให้ไหม
เออให้จุดให้แบบ
ไม่เอาละ เปิดแก๊ส We got
We got fire baby อ้าว
โอ้
กูตกใจเอง
ดูภูมิใจเนาะแค่จุดไฟเนี่ย
เอามันคือสีสันของพวกผมนี่คือ character ของผมผมได้มาจากพี่ชายของผมคุณจะเป็นอะไร character ของคุณเป็นยังไงคุณจะทะเลาะกับผมไหม
มึง มันว่าเขาจุดดูท่าจุดไฟมันยังจุดไฟเองไม่เป็นเลย อะไรของมึงวะ
หัวเราะกบเกลือนนะก่อนนะ
ใส่น้ำลงไป เดี๋ยวนะขวดนี้มัน 1.5 ลิตร
อ้าว
หายละ
ไม่ต้องใส่หมดได้ปะพอเฮึบ
นี่แหละ500 มิลลิลิตรเชื่อไหมผมเป๊ะ
โคตรเป๊ะ มั้ง
เชื่อไหมผมเป๊ะ
อ่ะ โอเค
<laughs> ต่อไปแกะน้ำตาลแล้วก็ใส่เข้าไปหมดเลย4 กิโลเราคิดดูว่าถ้าเกิดเราต้มน้ำกินแล้วก็กินเข้าไปพร้อมกันทีเดียวอ้วนตายเลยอ่ะ
ตัดขาแน่ๆ
เดี๋ยวพี่ก๊อฟก็ใกล้ตัดแล้วนะ
เฮ้ยไม่ตัดเว้ยเปิดไง
<laughs> วันนี้นะผมอยู่กับเชฟมือฉมังแน่นอนผมจะไม่มีพลาดเหมือนไข่ต้มครั้งที่แล้ว
เฮ้ยเอาจริงนะอันนี้ฉันก็ไม่เคยทำอะ
เฮ้ยเรื่องการตวงการทำแบบว่าสัดส่วนพี่ก๊อตเป๊ะไงอาหารที่พี่ก๊อตทำทุกมันอร่อยทุกอันแบบอร่อยแบบ ทำไมพี่ก๊อตไม่ไปเปิดร้านว่ามาเป็นแบบยูทูบเบอร์ทำไมผมถามแค่นี้ดีกว่า
โอ้ยขี้เกียจ
โอเคไหมแกะน้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไปค่อยๆใส่นะ
ได้
ว้าว
นี่คือเทอร์โมมิเตอร์แบบเข็มนะครับเราจะมาวัดอุณหภูมิก่อนอุณหภูมิที่พอเหมาะนี่ก็คือ
โอ้ยระวัง
110 ถึง 130 นะทุกคนตอนนี้จะ 105 แล้ว105
105
100จะ110 แล้วกำลังจะถึงอุณหภูมิที่พอดี
เฮ้ยจะเสร็จแล้วเหรอ
ใช
เอ้ยใกล้ได้กินแล้ว
่
กินฟรีอีกแล้ว
ว้า
กินฟรีอีกแยะ
ใช่อีนี่หลอกกินฟรีตลอดทุกงาน
รอบที่แล้วคนเราอ่ะมันมีการผิดพลาดได้ไงคนเราผิดพลาดมันต้องแก้ไขได้
เออสุขสันต์สุขสันต์ต้องขอบคุณนะที่หนูได้กินไข่ต้ม
สุขสันต์ได้กินไข่ โอเคผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง เริ่มทำกันเลยตะกาบพร้อม
โอเค
อาหารพร้อมน้ำเย็นพร้อม ทางนี้มันดูเป็นไปได้จังวะ
เฮ้ย
เริ่มจาก
ไส้กรอก
ไส้กรอกก่อนเลย
ไส้กรอกทั้งฮูลู
เอาเลยนะ
เอาเลย3 2 1
3 2 อุ้ย
อุ้ยสวยเงามากเงามาก
อุ้ย อุ้ยทำไมไส้กรอกมันน่ากินขนาดนี้
ใช่
My God
แล้วเราก็ไปแช่น้ำเย็นใช่ปะ
ใช่แล้วเราก็จุ่มน้ำเย็นให้มันเซ็ตตัวนะครับ3 2
โอเค 1 2 1ไป เฮ้ยยกขึ้นมา เธอมันเหนียว
โอเคต่อไปนี่คือทาโกยากิปกติเราจะกินแบบร้อนๆราดซอสเทริยากิเขาเรียกว่าอะไรซอสนั่นแหละแต่วันนี้เราจะกินแบบหวาน
นะ
โอ้ยร้อนร้อนร้อนถ้าเกิดแม่ผมดูคลิปเนี้ยแม่ผมด่าแน่เลยแบบเอาของกินมาเล่นทำไม
เออใช่ไหม อื
ชัวร์อันนี้ผมทำให้ทุกคนดูทุกคนก็ดูแล้วก็รู้ไว้ว่ามันเป็นอย่างนี้ไม่ต้องไปทำตาม
ม อ่า โอเคแล้วจริงๆอ่ะอีน้ำเชื่อมอย่างเงี้ยมันร้อนกว่าน้ำร้อนอีกนะ
ร้อนมาก ใช่ร้อนแล้วเหนียวร้อนโอ้อันตรายอันตรายมาก
ใช่ คือแบบพองพองได้เลย
และอันต่อไปมันฝรั่งแผ่นทอดนี่เมื่อกี้นี้ทาโกยากิเรามันโอเคแล้วนะ
ไง มันเงาหมดเลยเว้ย
มันเงาเลยสีสันน่ากินไปหมดอ้าวอยากกินไอ้นี่อยากกินอีกแล้ว
ไหนล่ะไหนล่ะ
ถ้าไม่พลาดก็ไม่ได้กินนะจ๊ะน้องแต่ขออย่าภาวนาให้มันพลาดก็พอ
อืม ยึบ มันก็
หนึ่ง
เตือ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 เอาแช่น้ำมา
ไม่แช่แล้ว
เอาเหรอ
อ้าวทำไมไม่ใช่อ่ะ
ไม่อยากแช่ทำไม
เอ้า
ต่อไปจะเป็นแมลงสาบทอด
อี จริงเหรอ
เนี่ยแมลงสาบทอด
อันนี้คือแมลงสาบจริงเหรอ
อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าแมลงสาบอ่ะเขานิยมกินกันแล้วในช่วงนี้
อืม
เราเอาไปให้พี่อู๋กินใช่ไหม
เอาล้อเล่นมันคือจี้โป่งแมงจี้โป่งแต่ไปหลอกพี่อู๋ว่าแมงสาบพี่อู๋ก็เชื่อนะเนี่ย
อ๋อกิ๊บโปม
อืมใช่
เออว่ะ
ตอนทอดมันหน้าตาประหลาดประหลาด อุ้ยแมลงสาบทอดเงางามมากเอ้ยไม่ใช่จี้โป่งทอดเงางามมาก
เชฟโอ้ยกี่อย่างแล้วเนี่ยห้าอย่างเว้ย
ตอนนี้ทั้งหมดมี 5อย่างแล้วหนึ่ง โอ้ my god อุ้ยปอเปี๊ยะอุ้ยทำไมเวลาอาหารมันโดนน้ำตาลเคลือบมันสีสันน่ากินจังวะ
อืม ใช่
ต่อไปทุกคนดูใกล้ๆแมลงทอด
โอ้ ยหนอนนะ
เมื่อกี้ไม่ใช่หนอนนี่คือดักแด้หนอนไหมเขาเรียกหนอนไหมอันนี้จะอร่อยมากใส่ลงไปเลย
หนอนดักแด้เหรอ อ๋อ ดักแด้แช่น้ำตา
มาอันต่อไปอุ้ยใกล้หมดแล้วอะทุกคน
โอ้ โอ้ยพรีเมียมอ่ะเนี่ยปีไก่
ปีไก่ทอดหาดใหญ่
อุ้ยหนอนเหลือตัวนึงอ่ะ
มันร้อนอยากจับอยากรู้ไปกันทุกอย่าง
ชอบโชว์โง่
แรงจัง
อันนี้ไม่ได้มีดบาด
อุ้ย
อุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
โอ้ my god อันนี้โคตรน่ากินทุกคนดู
โอ้แบบ
โอ้โห
ดูความเงาทุกคนยับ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 โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
โอ้ โหโหโห
อะไรวะเนี่ย
เป็นไรอ่ะซันต้าเหรอ
ไส้กรอกเหรอ
เมนูข้างหน้านี้เขามีชื่อเรียกว่าอะไร
อะไรอ่ะ
ถามพี่ปุ้ยก่อนเลยรู้ไหมเขาเรียกว่าอะไรอันนี้น่าจะรู้แล้ว
ไอ้ทายคืออาหารเชื่อมน้ำตาล
โอ้อะไรอ่ะชื่อมันก็มีถังหูลูก
เอาทำไมอ่ะ ฮะ
ทางหูลูก
ถังหูลู่เหรอ
รู้จักไหมถังหูลูกผลไม้เคลือบน้ำตาลน่ะน้อง
ชื่อกินจีนหรือญี่ปุ่นจังอ่ะ
ทุกคนเลือกเมนูของทุกคนขึ้นมาพี่ก๊อตหนึ่งชิ้น เซลฟี่เลยพี่ก๊อตเซลฟี่อันนี้ถึงพี่ก๊อตจะจัดฟันอยู่แต่พี่ก๊อตก็ต้องสู้ๆนะ เลือกมาหนึ่งชิ้นพี่ก๊อตเลือกมาเลย
สู้ตายอยู่แล้ว
ให้ทุกคนเลือกก่อน
กินเองอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
แมลงสาบทอด
จริงปะเนี่ย แต่มันขาใหญ่จังวะอ๋อไม่ใช่เนี่ยอันนี้มันจิ้งหรีดเหรอ
เคยกินไหมแมลงสาบ มันคือจี้โป่ม
อ๋อญี่ปุ่น
พี่ปูมันละลายอ่ะ
ไม่ที่เคยเห็นเขาทำกันมันคือแบบผลไม้ไปชุบกับน้ำตาลไม่หยอดแล้วตัวอะไรมาชุบเนี่ย
ไม่จริงๆแล้วอ่ะผลไม้เคลือบน้ำตาลก่อนที่เขาจะกินอ่ะ
อันนี้
ในไทยนะเขาจะเอาจุ่มน้ำแข็งให้ลูกค้าก่อนแล้วเขาก็จะไว้ในแก้วเหมือนที่ผมซื้อมาเมื่อกี้แต่ว่าถ้าประเทศเกาหลีเขาจะเสียบโฟมไว้เลยแล้วก็หยิบมากินได้เลยเพราะว่าอากาศมันเย็นไงอากาศที่ญี่ปุ่นอะไร
อ๋อ มันอากาศมันเย็น
อ๋อ
ไม่ละ
และอันนี้ได้ชุบน้ำแข็งปะ
อากาศ
ไม่อยากชุบเพราะว่ามันคือของคาวถ้าชุบน้ำแข็งรสชาติจะแย่กว่าเดิมมากเลยนะ
เอ้ยแต่ถ้ามันแข็งมันก็เหนียวอะมันเหนียวแล้วมันหน้ากากกูเนี่ย
มันต้องการให้กรอบใช่ไหม
เนี่ยมันพี่ตัวดูมันหยดเห็นปะ
เออ
เอาจะกินหรือเปล่า
มา
จะเลือกอันไหน
ผมจะเอาซูชิ
โอ้โห
อุ้ยกรอบ
ทางฮูลู
มันก็กรอบอยู่หรือเปล่า
ไม่อันนี้ตอนซื้อมามันเหนียว
เอาเหรอ
ใช่มันฟีบแล้วพร้อมยัง
พร้อม
พร้อมทีละคนไหม
3 พร้อมกันเลย
ว้ายอุ้ยได้ นะอ่ะได้
มา
3 2 1
เฮ้ย
อันนี้เป็นซูชิได้มันเหมือนขนมไทยที่แบบทำจากข้าวเหนียวกะทิอ่ะ
อันนี้อร่อย
เฮ้ย
เหรอ
ไม่ฟังนะปอเปี๊ยะเวลาเขากินเขากินกับน้
น้ำบวย
น้ำจิ้มหวานอ่ะ
ำจิ้มหวานแล้วใส่ถั่วข้าวถั่วมาโรยเนี้ย
เออ
พี่ก๊อฟกินนี่อร่อยทาโกยากิ
อันนี้โคตรอร่อยอันนี้แบบ the best
ใช่เหรอ
มันแบบมีความมันของตั๊กแตนแล้วมันหวานอยู่แล้วแล้วแบบเคลือบน้ำตาลไปอีกอ่ะโคตรอร่อยไม่มีความแบบไม่เข้ากันเลยอ่ะ
หรอ อุ้ย
อะไรไงวะ
ขอไข่นกกระทาต่อเลยแล้วกัน
เคยลองกินยัง
ยังลองกินดูขอลองหน่อย
เนี่ย
หรือแล้วแต่คนชอบหรือเปล่าดูนะ มันคือแบบเข้ากันอ่ะมีความมันแล้วก็แบบหวาน
เฮ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มันอร่อยอ่ะ
อันนี้กินยังไง
มันกรอบเกินอ่ะบอสอุ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้กรอบอันนี้กรอบ
มันก็ มันเป็นแผ่นเลยอ่ะ
อร่อย
ใช่
อันนี้ก็อร่อยเหมือนขนมเลย
มันไอเหมือนไอ้แน่ๆเลยถั่วเคลือบน้ำตาลใช่ไหม
เออ อร่อยเลยอ่ะ
บ้าจริงโอ้ my god พูดสำเร็จแล้วเนี่ย
ไม่เอา
จริงเหรอ
ฉันจะเอาอันนี้
อุ้ยหนังไก่ทอด
หนังไก่ อือหือ
อร่อยอ่ะ
ติดฟัน
เหรอเหมือนขนมไข่เหี้ยไข่หงส์อ่ะ
ฝากช่องหน่อยนะแป๊บนึงนะดูก่อน
5 minutes later.
พี่อู๋ยังอยู่ในห้องปะ
แล้วจะอยู่มั้ง
เอาตัวนี้ไป
เออ
แมลงสาบแมลงสาบ
เอาตัวนี้ ไปให้พี่อู๋เดี๋ยวเมนูที่เหลือไปกินพร้อมกันกับพี่อู๋ข้างใน
นะ
เออ
โอเค
น้ำจิ้มนะ
นี่อร่อย
สวัสดีชาวโลกมีใครอยากกินถังหูลู่หรือเปล่า โอ้ยดูหน้าเขาดิแต่ละคน
กลัวมาก
ดูหน้าเขาดิเขาไม่รู้ซะแล้วว่ารสชาติเนี่ยมันสุดยอดขนาดไหน มา
เฮ้ยเดี๋ยวโดนดราม่าทำร้ายผู้หญิงนะ โดนดราม่าทำร้ายผู้ชาย
วันนี้บอสมีเมนูภัตตาคารระดับ delicious มาให้ชิม
กูจะร้องไห้
ไปกัดกับอาฟงมา
อันนี้คือเมนูถังหูลู่พี่อู๋รู้จักไหมถังหูลู่น้ำตาลแล้วซึ่งพี่อู๋ไม่กินหวานไงแต่มาให้ลองชิม signature เลย
ทีละอันหรือว่า
แมลงสาบ
แมลงสาบทอดแมลงสาบทอด
อะไรอ่ะ แมลงสาบอะไรมันตัวใหญ่ขนาดนี้
เสียงเพี้ยนเลยเหี้ยพี่กู ล้อเล่นมันคือจี้โปม
หรือจิ้งหรีดอะไร
หน้ามันดียังไงว่าแมลงสาบ
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
โคตรอร่อยโคตรกินโคตรอร่อยโคตรเข้า
อะไรอ่ะ
อันนี้พี่อู๋
กัน
โอเค
ไม่ต้องกินทุกอันพี่อู๋เลือกอันใดอันหนึ่ง
อเมกินยังเดี๋ยวให้อเมกิน
ยัง
มัน
ซูชิแล้วกันอเมหลับตาแล้วอเมกินเคี้ยวๆแล้วดูว่ารสชาติยังไงอร่อยที่สุด
แหลก
มันเหนียวนะ
ซูชิแล้วกันเนาะ
เหนียวนะเหนียวมือนะ
ชู
แต่มันเหนียวมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ไปแล้ว
ใช่มัน
หนึ่ง สอง สาม
ซูชิกัด
กัด
อะไรอ่ะ
อร่อยไหมอันนี้ข้าวปั้นอย่างดีเลยอ่ะ
เอ๊ะ อร่อยอร่อยมันแบบ
ลืมตา
เอาอีกด้านเอาอีกด้านเอาอีกด้าน
ว่ามันข้างในอ่ะ
ลืมตาลืมตามันคืออันนี้อร่อยไหมรสชาติเป็นยังไง
มันข้างใน
มันข้างในเพราะว่าข้างในมันเป็นวุ้นเส้นเนี่ยมันเลยมีความมัน
ใช่ไหม อ๋อ
ใช่ใช่
ข้างในมันข้างนอกหวานมาก
หวานนะ
หรอ หวานมากเลยแต่หวานจริงหวานแบบ
เดี๋ยวหวานจริง
หวานแบบ
หวานน้ำตาลอ่ะ
ไม่ แล้วอู๋ต้องไม่ชอบเพราะมันเป็นของหวานไง
พี่เห็นไหมมันแปลก
มันอร่อยนะ
มันแปลกไหมมันคาวแล้วเคลือบหวานอันนี้หนอน
อันนี้คือหนอน
โอ้อันนี้ผม
ดักแด้
ดักแด้
ชอบอันนี้ดักแด้ผมกินได้
ลองกิน
อันนี้ก็อร่อย
นี่ดักแด้มัน
แต่เคลือบน้ำตาล
แปลกไหม
อุ้ย
มันก็เหมือนของหวานอะมันคล้ายๆคล้ายๆถั่วเคลือบน้ำตาลไหม
อร่อย
อร่อย
เออ
ทำไมผมทำออกมากินได้
เฮ้ยบอส
อันนี้ไม่มีหลับตาลองทายเดี๋ยวจะดูทั้งหมดนี่แล้วลองทายดูว่ามันคืออะไรที่ผมให้กิน
เออ ได้
หลับตา ลองนะครับไม่เคยกินนะ
ไม่ทำเสียงอย่างนั้นล่ะ
ลองลองลอง
1 2 กัด
ลองลองลอง
กรอบอีกแล้ว
กัดดิ
เหนียวด้วยเป็นไงล่ะ
มันเหมือนเมียทิมมันเหมือนเมียทิม
อะไรวะ
กุ้ง
เฮ้ย
ไม่ถูกเลย
แสดงว่าลิ้นพี่เมย์นี่ถึงมาก
ใช่
ไงอ่ะ คือจริงๆแล้วผมจะบอกทุกคนว่ามันไม่ได้แย่นะครับแต่แค่ต้องคนชอบหวาน แต่มันก็ไม่ได้หวานแบบ ก็หวานแหละ
ไม่รู้ผมกินได้นิดนึง
เหมือนข้าวมันไปตัดหวานหรือเปล่า
ปึ๊บปึ๊บ
อร่อยไหมฮอตกินน้ำจิ้มอ่ะ
อร่อย
เฮ้ยเอาดิอร่อยได้ไงวะ
มันเป็นสูตรลับสูตรใหม่ที่เกิดขึ้นเลยปลาหมึกเนี่ยปกติแล้วมันจะมีความมันของเนื้อของมันใช่ไหมแล้วมีกลิ่นทะเลกลิ่นเนื้อปลาหมึกอ่ะทุกคนได้กลิ่นอยู่แล้วเสร็จปั๊บมันมีอะไรมาเคลือบพี่บอสมึงซ้อมไปดับไฟยัง
ยัง
มันแบบว่ามีอะไรเคลือบๆนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยปกติเราจิ้มซีฟู้ดมันจะมีความเปรี้ยวเผ็ดแต่ไม่มีหวาน มันก็เลยกลายเป็นกลมกล่อมซะงั้นเลยเพราะมันหวานเปรี้ยวเผ็ดถ้าไม่อร่อยผมไม่กินอีกอยู่แล้วถูกต้องไหม
ใช่ใช่
อร่อยคืออร่อย
ไม่กินเลย
มันต้องอร่อยสิ นี่คือช่องชี้ทางรวยนี่เป็นไงล่ะ
เฮ้ยจริงจริงจริงไม่มีใครทำด้วย
อร่อยอ่ะ
ไม่รู้บอสทำคอนเทนต์แบบเนี้ยมันจะไม่ล้านวิวเหรอขนาดบอสแบบแค่เอามีดทำไข่ต้มอ่ะ วิวอ่ะบอสเอาจริงบอสไม่เกินหน้าเกินตาทุกคน
700,000 แล้ว700,000 แล้ว
700,000 คนบ้าอะไร
เดี๋ยวเราเอาไปให้พี่ๆตัดต่อเขาลองชิมกันดูว่ามันจะรสจะเขาบางคนเขาอาจจะไม่ชอบกินหวานหรือชอบเราลองให้เขาชิมดูขอบคุณพี่อู๋มากครับเซอร์เยสเซอร์ไป
ไอ้นี่โอ้โห
พี่ลองชิมให้ผมหน่อย
ไม่อร่อยบอกอร่อยอร่อยบอกอร่อยอะไรวะ
ชื่อเมนูอะไรเนี่ย
ถังหูลู่อาหารคาว
ถังหูลู่
พี่เห็นหน้าตาแบบนี้พี่ลองชิมอ่ะเลือกมาอันไหนก็ได้มันไม่ได้เละเทะน่ากลัวขนาดนั้น
อันนี้
หมู
ซูชิ
เอ้ยซูชิ
จิ้มด้วย
จิ้มโชยุ
อร่อยไหม
ยัง
นะ
ดีแล้ว
เฮ้ยยังไม่ได้ใส่ยาพิษ
เด็กเขาเชื่อเด็กเขาเชื่อ
เป็นไง
อร่อยอร่อย
เฮ้ยว่าแต่ว่า
เห็นไหม
เดี๋ยวมานี่นี่ฝาแฝดผมมาดูเพื่อนรักผมเป๊ปซี่เลือก
คือเลือกไหนก็ได้
อันไหนก็ได้อยากกินอันไหนเลือกมาถังหูลู่
นี่ตัดต่อช่องผมก็หล่อทั้งนั้น
มันเลือกแหนมเลยวะ
เอาแหนมเลย
อะไรอะไรมึงอะไร
ลิ้นยังไม่แตะเลย
อร่อยหวาน มันก็ต้องหวานสิ
อร่อยอร่อยเข้ากันเข้ากัน feel เหมือน feel กินกับน้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มหวานๆนะ
เห็นไหมบอกแล้ว
นับตั้งแต่วันนี้ไปลาออก จะไม่ขายอันนี้แหละ เงียบ
อร่อย
อ้าว มาลองจิ้มกัน โชยุ
อันนี้โชยุนะ
ขี้แตก เฮ้ยจิ้มอันนี้ได้
เอาเหรอ
ซีฟู้ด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 
อันนี้น่าจะไม่ได้
อันนี้ขี้ไร
ขี้แตก มาถึงพี่สาวสุดซอยของเรา พี่สองคนเลือกเลยจะเอาชิ้นไหนมันคือเมนูถังหูลูก
ดูวะ
เขาดูกลัวเนาะ
มือสั่นเลยอ่ะ
เขาดูกลัว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะที่ผมเปิดสักราช
กินข้าวใหญ่นะคำใหญ่ๆอ่ะต้องกัดเต็ม
โอ้โหหยดย้อย
ไม่อร่อยหรอทำไมอ่ะ
ลองเคี้ยวดูก่อนลองเคี้ยวดูก่อน
ทำไมอ่ะมันไม่เข้ากันตรงไหนอ่ะ
มันหวานเกิน น้ำตาลเป็นก้อนเลย
ซูชิจิ้มโชยุหน่อยได้
นี่โชยุเออนั่นแหละ
มือสั่น เอ้า
เฉยๆใช่ไหม
แล้วอร่อยไหม
แต่ซูชิข้าวเหมือนพวกข้าวเหนียวสังขยาปะ
เหมือนไก่บูด
ยังไงวะ
ทำไมวะทำไมความหวังสุดซอยของเรามันเป็นอย่างนี้เอาวางได้วางได้ครับ
เละๆอ่ะ
บทสรุปบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบนี่เห็นไหมเดี๋ยวขอชิมก่อนละกันไก่ทอดอันนี้เครื่องน้ำตาลไอซิ่งอย่างดี
ใช่
ถ้าใครจะเอาไปทำธุรกิจอะไรผมก็ไม่ได้ห่วงอะไรนะครับโอเคถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดทุกอย่างคอมเมนต์มาแล้วก็อย่าลืมติดตามพี่ๆน้องๆทุกคนของพวกเราด้วยมีมิสเตอร์ปื๊ดด้วย ก็กินด้วยเบบี้แล้วก็พี่อู๋ด้วยพี่ชายใหญ่โอเคครับผมขอบคุณครับพอแค่นี้
นี่เหรอ
มันก็ fail แหละแต่มันอร่อยเจอกันครับบ๊ายบาย